ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มา ยืนในสถานที่อันทรงเกียรติที่นี้มา รับฟังความคิดเห็นข้อติชม ของท่านสมาชิกทุกท่าน ยืนยันครับว่ารัฐบาลนี้ภายใต้การนำของกระผม รัฐมนตรีทุกท่าน มีการให้เกียรติ กับฝ่ายนิติบัญญัติ นะครับทั้งสองสภานะครับเรามีหน้าที่บริหาร แต่เมื่อไรก็ตามทีที่ทางท่านฝ่ายนิติบัญญัติมีข้อสงสัยมีข้อเสนอแนะ ที่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญที่เราพึงจะต้องมารับฟังพึงจะต้องมาตอบ ก็ยินดีมา ตอบด้วยความเต็มใจครับไม่เคยมี ความคิดว่าทำไม แปดเก้าปีมาไม่เคยมี การเรียกอภิปรายในมาตรานี้แล้วทำไมมาแค่เจ็ดเดือนถึงต้องมีเราทราบหน้าที่ดีอยู่ครับ ว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้อง ปฏิบัติตาม รัฐธรรมนูญที่ระบบที่ที่ระบุไว้ ไม่เคยน้อยเนื้อต่ำใจนะครับเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องมาทำงานมาตอบให้ทุกท่านมีความกระจ่างนะครับ ท่านได้กรุณาพูดมาหลายเรื่องนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยว ผมขออนุญาตที่จะตอบโดยสังเขปแล้วกันนะครับ ในแง่ของความตั้งใจในแง่ของ ที่เราได้มีการดำเนินการไปแล้วบางเรื่องนะครับเรื่องแรกที่ท่านตอบมาก็เป็นประเด็นในสังคมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางก็ตามทีนะครับที่บอกว่าเดินทางไปต่างประเทศ หลายหนนะครับแต่ว่าฝากเรียนงี้ครับว่า หลายๆครั้งที่เดินทางไปเนี่ยเป็น เป็นเรื่องของความจำเป็น นะครับเป็นเรื่องของการประชุมอาเซียนไม่ว่าอาเซียน G G G กับ ประเทศใน ทาง Middle East หรือว่าอาเซียนออสเตรเลียนะครับแล้วก็หลายๆครั้งก็เป็นเรื่องของ ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ผู้นำใหม่มาต้องไปเยือนประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นลาว นะครับหรือว่าการประชุม ยู เอ็น จี เอ เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาก็ตามที นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ กระผมให้ความตระหนักดีถึงการที่ใช้เวลา ของการบริหารราชการแผ่นดินให้เป็นประโยชน์ สูงสุด ก็เข้าใจแล้วก็รับทราบถึงข้อกังวลนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าเรามีการ ใช้เทคโนโลยีในการที่จะบริหารราชการนะครับแล้วก็มีการติดต่อกับคณะรัฐมนตรีแล้วก็ข้าราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการนำพาประเทศ ผ่าวิกฤตไปได้โดยที่บางครั้งอาจจะไม่จำเป็นจะต้องมาเจอกันตัวต่อตัวนะครับก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับเรื่องการเดินทางไปท่านบอกมาเรื่องเชียงใหม่เนี่ยก็ผมก็เดินทางไปแล้วก็หลายหนนะครับตั้งแต่เดือน พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ไปนะครับเพราะว่าไปเตรียมการเรื่องฝุ่น นะครับเรื่องจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของฝุ่นเนี่ย ก็ ถึงแม้ยังมีอยู่ก็ตามทีนะครับแต่ว่าก็ลดน้อยลงไป สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่พื้นที่นะครับอันนี้พิสูจน์ได้จาก heat map ที่เกิดขึ้นนะครับที่เราสามารถเปรียบเทียบได้กับปีที่ผ่านมากับปีนี้นะครับการที่ผมเดินทางไปเชียงใหม่ครั้งล่าสุดนี้นะครับก็ได้ลงไปพื้นที่ลงไปทำงานอีกหลายๆจังหวัดซึ่งลงไปก่อนที่จะมีการประชุมครม.สัญจร ที่จังหวัดพะเยานะครับ ที่บอกว่าผมลงไปทานไวน์นั้นวันนั้นผมจำได้นะครับกินธรรมดาธรรมดาก็ทานแต่วันนั้นรับรับรองได้ว่าไม่ทานเพราะว่าไม่สบายนะครับอาจจะมีการสับสนเรื่องการตั้งแก้วแต่ผมไม่ได้ทานเลยนะครับแล้วก็ แล้วก็ ให้ความสำคัญนะครับกับการที่เดินทางลงพื้นที่นะครับ เรื่องของ งบประมาณที่เพิ่ง ได้รับการอนุมัติเห็นชอบไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี้ ไม่ได้เป็นข้อแก้ตัวในการที่จะไม่บริหารราชการหรือว่าเป็นข้ออ้างในการที่จะไม่เหลือช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับนโยบายหลักๆของเราหลายๆอย่าง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพักหนี้เกษตรกร นะครับไม่ว่าเป็นวีซ่าฟรีของนักท่องเที่ยวในหลายๆประเทศก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยไม่ต้องพึ่งงบประมาณ นะครับอันนี้ก็รัฐบาลเราก็ให้ความสำคัญนะครับไม่ว่าเป็นลดเรื่องเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายนะครับ เรื่องของราคา สินค้าเกษตร ซึ่งเกษตรกรก็ถือว่าเป็นภาคส่วนที่สำคัญที่สุดเป็นภาคส่วนที่เปราะบางเป็นภาคส่วนที่ต้องการการช่วยเหลือดูแลนะครับเมื่อเป็นเรื่องของการพัก หนี้หรือว่าเป็นการเปิดตลาดใหม่ๆ นะครับราคายางพาราซึ่งสูงขึ้นจนปัจจุบันนี้ก็เกือบถึงร้อยบาทแล้วนะครับเกิดขึ้นจากการที่เราไปเปิดตลาดใหม่จากการที่เรามีการเข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องการนำเข้านะครับทำให้ ยางในประเทศไทยเนี่ยมีราคาสูงขึ้นพี่น้องเกษตรกรก็มีรายได้สูงขึ้นอีกนะครับ เรื่องของการลงทุนจากต่างประเทศนะครับซึ่งก็สืบเนื่องมาจากที่ ยืนยันนะครับว่ารัฐบาลก่อน ก็มีการทำงานไปบ้างนะครับหลายๆเรื่องที่เราคิดว่าเขาทำมาดีนะครับรัฐมนตรีหลายท่านเองก็เคยอยู่ในรัฐบาลที่ผ่านมานะครับเราก็ให้เกียรติอะไรที่ทำมาดีเราก็ carry on นะครับไม่ได้ไปปัดตกทุกเรื่องนะครับเรื่องของการลงทุนทางทีมงานก็ไปติดต่อนะครับเอาบริษัทข้ามชาติมาลงทุนแต่ว่า ผมขอความกรุณาอย่างนี้แล้วกันว่าการลงทุนเป็นแสนล้านหรือเป็นล้านล้านเนี่ย ใช้เวลามากกว่าเจ็ดเดือนที่ผ่านมาในการที่ต้องมีการตกลง แต่ผมมั่นใจครับว่า ทางท่านประธานผู้แทนการค้ากับทีมงานท่านเลขาธิการ บี โอ ไอ จะมีการแถลงพรุ่งนี้ตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับเราก็จะทราบ ความก้าวหน้าของการที่เราได้เดินทางไปต่างประเทศนำนักลงทุนมา ยกระดับอุตสาหกรรมไทยที่เป็นอุตสาหกรรม low profit ให้เป็น high profit นะครับทำให้รายได้ระยะยาวของพี่น้องประชาชนถูกยกระดับขึ้นมาได้นะครับเหล่านี้ก็เป็นเรื่องอะไรที่ที่รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญนะครับซึ่งถึงแม้ว่างบประมาณเองยังไม่ออกมาแล้วก็ยืนยันครับไม่ได้ไม่ได้อ้างว่าเป็นเรื่องของงบประมาณที่ทำให้ช่วยเหลือไม่ได้แต่งบประมาณเป็นตัวหนึ่งที่เป็นขีดจำกัดในการที่เราไม่สามารถผลักดันได้เต็มที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามก็ยืนยันตามที่ผมได้แถลงไปในเบื้องต้นว่าเราเองเนี่ยเราก็ ใช้นโยบายหลักๆหลายๆอันที่มีการผลักผลักดันเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเรื่องของสังคมนะครับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเองนะครับท่านรองนายกภูมิธรรมเองก็มีการตั้งคณะทำงานแล้วมีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนนะครับเรื่องของ Digital Wallet เองก็ถือเป็นนโยบายใหญ่นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญกับการที่เราต้องฟังความคิดเห็นของทุกๆภาคส่วนนะครับแล้วนำมาประกอบเพื่อให้ได้นโยบายที่ดีที่สุดนะครับ วันนี้พรุ่งนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็จะแถลงถึงไทม์ไลน์ที่เราไปรับฟังความคิดเห็นมาแล้วก็เมื่อไหร่ที่เราจะได้เห็นนโยบายตัวนี้ อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ เรื่องของหนี้นอกระบบท่าน สมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติได้ได้กรุณาพูดมาว่ามันยังไม่จบ เห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่ายังไม่จบครับเห็นด้วยครับว่ามีความลังเลในการที่ ผู้ที่ไปกู้เงินนอกระบบมาแล้วก็ยังไม่เข้ายังไม่อยากจะเข้ามาเคลียร์นะครับ เสาร์ที่ที่ผ่านมาผมก็ได้ไป เยี่ยมชมโรงพักทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ก็ทราบดีถึงปัญหานี้ ถึงได้มีการ กำชับไปว่า ไม่ใช่ว่าคอยนั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วคอยให้เขามาแจ้งว่าเขาเป็นหนี้เท่าไหร่อะไรอย่างไร เป็นหน้าที่ของฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคงที่ต้องลงไปพื้นที่แล้วไปเรียกร้องให้เขาเข้ามาแจ้งนะครับโดยฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคงก็จะดูแลว่าไม่ต้องถูกคุกคามโดยอำนาจมืดทั้งหลาย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราตระหนักดีครับแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กัดกร่อนสังคมไทยมาหลายสิบปีแล้วนะครับผมเองผมทราบ นะครับถึงเรื่องดอกเบี้ย ที่มีอัตราที่ไม่เป็นธรรมเลยนะครับเรื่องนี้เราต้องเราเราเราให้ความสำคัญอย่างยิ่งเลยครับนะครับแล้วก็จะเห็นการที่รัฐบาลนี้นะที่เราเข้ามาเนี่ยเรามีการจัดการกับเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรมจริงๆนะครับไม่ใช่แค่ ให้ฝ่ายปกครองหรือฝ่ายความมั่นคงอย่างเดียวทางกระทรวงการคลังเองโดยหน่วยงานที่อยู่ในการกำกับดูแลไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทย นะครับ หน่วยงานเหล่านี้ก็ จะมีส่วนเข้าไปช่วย support ในแง่ของกระแสเงินสดด้วยที่จะช่วยรีไฟแนนซ์ต่างๆนะครับก็มีความคืบหน้าครับแต่อย่างที่ผมเรียนไปนะครับ เรา aim high ครับ ผมรับฟังครับแล้วก็เห็นด้วยครับว่าปัญหายังไม่ได้ถูกแก้ไป อย่างบูรณาการแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเจ็ดเดือนที่ผ่านมาก็มีความคืบหน้าในแง่ของการบริหารจัดการเรื่องนี้ไปนะครับ ก็วันนี้รัฐ คณะรัฐบาลเราพร้อมนะครับทางท่านรัฐมนตรีเองก็มาอยู่ในที่นี้หลายท่านแล้วก็อีกหลายท่านก็จะมาตามมา สมทบเมื่อ ตามตารางที่บอกไว้ว่าเรื่องของท่านจะถูกในการไม่อภิปรายให้ให้มีการอภิปรายมาผมเชื่อครับทุกท่านให้เกียรติแล้วก็พร้อมแล้วก็เต็มใจที่จะมาตอบคำถามครับขอขอบคุณอีกครั้งครับที่ให้โอกาสครับ
ครับขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีครับ ต่อไปจะ